เป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับอาจารย์ไมตรีครับ
นั่งเล่นไข่นะครับตอนนี้
ลูกน้องผมยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับนู้นสุดทุกหูลูกตาไอโอ
นู่นครับนู่น หมุนพี่ ถึงไหม
ถึงไหนดี โอ้นี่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 อยู่นี่ นี่นี่อยู่นี่ อ่ะ ไมตรีครับ
ครับ
สรุปคลิปให้ฟังหน่อยวันนี้
คลิปนี้ไม่ฟาวเหรอใช้ได้เหรอ
ได้ดีได้
อย่าเพิ่งรีบดีใจก่อนมานะ เพราะคุณอาจอกหักแบบผมได้
ครับ มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คืองี้ วันนี้ดูหน้าเนี่ยนี่วันนี้ทาครีมด้วยนะ คือ คนอื่นเขาได้กันเยอะมากเลยนะคุณ แต่ว่าเราพ่ายแพ้แล้ววันนี้เฮ้ยลูกน้อง รายงานผลนี่มันยังไงวะ
ฮะ มีแต่ตอตัดไม่มีตัวกินเลย ตอแท้
เหมือนชีวิตรักผมเลยอะ
ทำไมล่ะครับ
มีแต่ตัวตอดๆไม่มีตัวกินเลย
เฮ้ย
ปิด
เป็นพวกกันได้ไงวะ
ความผิดหวังนั้นทำลายเราไม่ได้ปลากินหมูทะ
ปลาไม่ได้กินหมูกระทะ
หมูไปก่อนประเด็นมึง
No name
Luxsafari จริงๆนะ
จริงๆเอาค่าคันมาได้มากินหมูด้วยอ่ะ
โอ้โห
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
อ๋อ no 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 no
คิดได้ หมูใหญ่
เอ้า
โอ
เลย้
ย
กินตั้งสี่ห้า
โอ้โหนี่หมดแล้ว
เอ้านั่งเลยนั่งเลยครับทุกคน
กินกันหมดแล้วเหรอ
ตามสบายไม่ใช่
ถังใหญ่เลยนะครับ
ถังใหญ่ครับ
ที่เราพริกกระเทียมด้วยไหมครับผม
เอาค่ะเอาไปค่ะเอาเยอะๆเลย
รับครับ เชิญนั่งฮะ
พี่ตี้สั่งชุดกลางไปอยู่นะคะยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้สั่งเพิ่ม
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
และที่ต้องการให้พนักงานก็สามารถ
โนเนมคาเฟ่
ชื่ออะไร
ได้เลยนะครับ
อ๋อ No Name Cafe
ได้ครับ ต้องการเรียกพนักงานยังไงนะ
No Name
กดนี่ไง
อ๋อ
อ๋อเอ้ย เขามีปุ่มด้วยนะ
เออ
หิวมาก
เป็น
กดมาแล้วแบบจะมีน้ำพ่นออกมา
อันนี้เป็นปุ่ม
อืม
G Spot
เฮ้ยผมชีสำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะ
ฮะแล้วแต่ มึงซูมเหี้ยอะไรขนาดนั้น
นี่อะไรอ่ะ
ซี่โครงซี่โครง
ซี่โครงหมู
ซี่โครง BBQ
เมี่ยงปลาทับทิมหมด
น่าสนใจว่ะ
อ๋อมีของดงของดอง
อันนี้พิกัดร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
พิกัดล้างอยู่ รังสิตคลองอะไรเนี่ย
ของสามของสาม
หยิบกระเป๋ามาหยิบให้หน่อย
คลองสาม
เดี๋ยวครับพี่เมื่อกี้พี่ถามว่าสามชั้นมันเป็นหมักอะไรใช่
สวัสดีครับผม
ใช่ใช่ใช่
ไหมครับมันจะเป็นหมักของสูตรของทางร้านนะครับผม ใช่ครับมันจะแตกต่างจากสามชั้นที่ไม่หมักก็คือสามชั้นไม่หมักมันจะเวลาย่างมันจะกรอบหน่อยครับผมถ้าหมักมันก็จะนุ่มหน่อย
อ๋อ
สรุปว่า
ใช่ครับ
มันคือความลับของร้านนะสูตรนี้
อ๋อ
ให้เมื่อกี้ถามไป
ของเราทางราชการ
เอาแบ่งมาได้ไหมฮะ
อย่างละครึ่ง
ผสมกันอย่างละครึ่ง
ได้ครับไม่ได้สั่งน้องมาแล้วใช่ไหมพี่
ยังค่ะ
ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้สั่งออเดอร์เลยใช่ไหมครับผม
ออเดอร์ไปแล้วแต่สามชั้นที่จะสั่งแยกอะยังไม่ได้สั่ง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเพิ่มมาจานหนึ่งนะครับผมได้ครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณมากครับเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
เปล่าครับพี่เจ้าของร้านกำลังมาครับพี่
อ๋อ โอเค
ได้ครับได้ตามสบายได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมแจ้งให้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคร
ได้เลยครับ
ับ
ของร้านหรือเปล่าครับ ก็คิดคิดอยู่นะ ก็คิดคิดอยู่
ผมเป็นผู้จัดการ วันนี้เต็มที่ฮะวันนี้คิดว่าเป็นบ้านของตัวเอง
อืมอ่ะโอเคถอนเกง
เหนื่อยสัตว์
คือตกปลาเหนื่อยนะ
ตากแดด เหนื่อยเดินเหนื่อย
เดินเหนื่อย
นี่ครับไม่เลยนะ
ดูสิเนี่ยดำหมดเลยแย่จัง
โอ้โหมันตัวมึงขาวมาก่อน ใช่หรอวะ
อันนี้คือเรามาปลอบใจตัวเองกันก่อน
เอางี้ป่ะมื้อนี้ใครจะเลี้ยงเดี๋ยวไปวัดกันที่ตกกุ้งไหม
อ่า
เอาไหม
เฮ้ย
งั้นโอเลี้ยงเลยดีกว่า
โอ้โห กูแพ้เลยเหรอโอ้โห คุณดูถูกถิ่นผมมะเนี่ย
ได้นะ
แพ้มาหลายรอบแล้ว
คุณรับคำท้าของเซียนโอหรือเปล่า
ไอสัตว์หม้อนี้วันนี้มี 2,000 อ่ะกูว่าหารกันเหมือนเดิมดีแล้วไอ้เหี้ย เอางี้ล่ะค่อยไปเล่นกันที่นู่นดีกว่าก็เดี๋ยวเรียกว่า เขาเรียกว่าแก้เคล็ดนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกกุ้งแก้เคล็ดเพราะว่า
ใช่
เราขายทริปกับไอโอไปว่าอยากพาไปตกกุ้งแม่น้ำ
อืม
แต่วันนี้
ตกที่แม่น้ำแต่ว่าอันนี้ตกกุ้งแม่น้ำที่บ่อก่อน
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
หรือจะไปอัมพวาตอนนี้ก็แบบ อย่าเลย
ไม่ตีจะพาไปเขาแหลมแล้วตะเกียไอ้เหี้ยแม่งเพี้ยนสัตว์
เฮ้ยผมสู้อยู่แล้วนะผมสู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำซุปนะครับ
หมายถึงคุณอะ
เชิญครับเชิญนะเทเลยฮะ
อ๋อ ทีเลยครับ
ไม่ดึงอันนี้ให้เลยอ่ะอย่าบอกนะ
คุณเทผมนะ
อันนี้น้ำซุป
อ๋อไม่ใช่
จำไว้
นะครับผม
อ๋อขอโทษครับน้ำซุป
ครับ
น้องบอกเพื่อนเล่นเหรอครับ
ขออนุญาตนะครับ
เรามาทำความรู้จักกันก่อนจะได้เป็นเพื่อนเล่น
ลองดูก่อนไงดูว่าน้องเขาจะแบบ
เฮ้ยหุยน้องโปว่ะ
ทำไมเนี่ย ใส่น้ำซุปไปโป้ยไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ง่ายนะดูมุมที่เขาใส่เดี๋ยว
เฮ้ย
เหมือนแบบชาชักป่ะ
ใช่ถ้าเกิดใส่ตรงกลางมันก็ลงตรงกลางไง
อะไร
แกมันเป็นยังไงเนี่ย
ที่ระวังหก
น้องก็บอก เห็นเขาบอกว่าหัวดูดควันไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อ ทำไมมันไม่ตรงฮะ
เขาทำมาแบบนี้ครับ
อ๋อไหนลองดึงหน่อยครับ
ใช่ครับ แต่มันก็ดูได้ปกตินะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝากดึงลงมาได้ไหม
ฝากดึงลงมาให้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
อันเนี้ย
เดี๋ยวประมาณนี้นะ
อย่างนี้มันก็ไม่ตรงกันสิอย่างนี้
เอ้ย
ตรงหัว
น้องแบบมึงเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยไกลไปพี่ไกลไป
โอ้โหไอ้สัสผมเผลอไม่ต้องสานะ ปล่อยมันไป อย่างจะเป็น
อ่ะตอนนี้
โอเค
อาหารมาแล้วนะครับ
ปลาแล้วให้เขากดด้วยไหม
ไม่เป็นไร
เอา
อยู่หน้าคอม
ไม่เวลาเหรอวะ
ต้องอยู่ safe zone
โหทุกคนดูครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ ท่อที่มันไม่ตรงก็สามารถดูดคนได้เช่นกันครับผม
ดูดแนวเฉียง
นี่สินะที่เรียกว่าถึงดูดไม่ตรงแต่คงสภาพ
เฮ้ยดูดได้จริงปะวะ
เออดูจริงแล้วยี่
ต่ำไป
ต่ำไปนิสัยมึงอะต่ำไปโอ้ยเหี้ย
แน่นอนตอนนี้คุณต้องรีบจ้วงแล้วล่ะ
หิวจริงหิวจัดเลย รอมาม่าอึด อุ้ยสุกยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่ใส่เลย
คือหิวแบบ จะเป็นลมอะเมื่อกี้
อ๋อ
อืม
รสชาติมันสุดยอดไปเลยจอร์จ
ไป นี่คือภาพของคนที่เสียสติก็ไม่ได้ปลาบุฟเฟ่ต์เลย
ต้องหาตัวเองซะแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
จำ โหอร่อยนะ
เฮ้ยร้านนี้ใช้ได้เลยอะ
อร่อยน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดี
ไปว่า
อืม
งั้นโปรเลยสั่งต่อไปอย่ารีรออีกสักชุดไหมอีกสักชุดไหม
คือเด็ดมากเลยอ่ะ
สั่งเลยค่ะ
สั่งเลยสั่งมา8 ชุดป่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
คือได้ครบเครื่องเรื่องหมูจริงๆ
เออเฮ้ยแต่เขาหมักอร่อยเลยนะแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมาก
หมักอร่อย
ใช่
ที่นี่ไม่แพงครับเซ็ตหมูเซ็ตกลางนี่ถูกมากนะ
อ่ะ
เซ็ตละ 99
อืม
เท่าไหร่นะ
99
99เหรอ
เออลืม9ข้างหน้าไปอีกตัวหนึ่ง
นี่มึงโปรโมทให้เขาจริงหรือเปล่าเนี่ยมึงสาบานนะกูที
เอาไว้มากฮะเขาเพิ่งหุงเมื่อกี้แล้วก็ส่งมาแล้ว
อุ้ยสวยมากอ่ะ
จีบเลย
จีบเลยด้วยนะ
ขอบคุณที่รับมุกให้ครับ
ไม่มีผมอยู่แล้วพวกคุณจะคุยอะไรยังไงเนี่ย
เออ
ไมตรีจะเป็นแบบ คนชอบแกล้งผมมาโดนไมตรีแกล้งประจำ
อ๋อ จริงเหรอฮะ
สองวันนี้นี่ตดแกล้งด้วย
ใช่ โอ้ย ไมตรีตดทีแม่งเหมือนแบบ รู้จักคำนี้ไหมอ่ะขี้รัดน่องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินก่อนกินก่อน
นี่เราอยู่บนโต๊ะอาหารจริงหรือเปล่าฮะ
คนก็เรากำลังกินขี้พูดเรื่องข้าวไอ้เหี้ย
กำลังกินข้าว
กินเรื่องข้าว วิวอาหารเนี่ย
ก็ร้านนี้มาได้ครับทุกคนก็บินไม่แพงคือแบบว่าเกิดเจ้าของร้านอยู่เลี้ยงทุกคนนะ
ฟรีใช่ไหม
มึงนี่เหี้ยจริงๆมึงนี่เหี้ย
นั่นไง
หยอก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 เฮ้ยบินมาไม่แพงไม่แพง
จริงๆ บินมาเลยเหรอกูเห็นเขาเดินมานะกูเห็นเขาเดินมานะ
ไม่บิน
อ๋อ
ใบเสร็จใบเสร็จ
ขอบคุณครับ
แต่จะบอกว่า คือ มีแบบ experience ที่แบบเออไม่เหมือนร้านอื่นหลายอย่างนะ
ใช่ใช่
มีกดปุ่ม
เออ
เออมี
มีกางเกงในมือสองขายนี่ด้วย
เออ
ไม่ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วก็
ไม่มีไม่มี
มีแบบดูดควันแนวเฉียงเออ
เออ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับโอ้แต่ร้านแต่งสวยจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เอออากาศแบบปลอดโปร่งมากเลยทุกคน
1 2 4 5
1 2 4 5เออกูมี4 5แล้ว โอ้โห
ดูเหยื่อหน่อยดูเหยื่อหน่อย
ครับ เรามาแก้หนุ่ยกันที่บ่อตกกุ้งนะฮะ
เราจะเล่นกันอย่างนี้ไหมฮะ แบบว่า ถ้าใคร
เอาเป็นว่า ใครได้เยอะชนะแล้วกัน
จ่ายค่าไม้กัน ยังไงดี
คนชนะนะ
คนแพ้จ่ายค่าไม้ทั้งหมด
จ่ายค่าไม้
ครับ
บอกเลยผมชนะแน่นอน
ลงแล้ว
โอเค ได้เลย เฮ้ยไม่ตีมาแล้วว่ะไม่ตีมาแล้วว่ะ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้โหว้าวไปแล้วครับเรียบร้อย
ความเห็นทางนี้ว่าไงครับ
ว้าวไปทีฮะอดแดกเลยโอ้โห
กระจอกบอกเจ๋งนะกระจอกบอกเจ๋งครับ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วไม่ตีมาอีกแล้ว
โอ้ยทำไม
โอ
เกิดอะไรขึ้นวะ
้ ทางนี้ว่าไงครับ
เห็นจัดๆเลยว่ามาแล้วเมื่อกี้
เออ
สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วเขาให้โอกาสคุณสองรอบแล้ว
เออ
มันไม่มีครั้งที่สามหรอกจริงๆ <laughs> แล้วของเราไง
ของกูเนี่ยนิ่งอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว่าไงครับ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 
มาแล้วตามแล้วตามไปแล้วดูนะดูนะดูนะ ไอ้ โอ้โหแน่นอนโอ้โห เราเป็นคนแน่นอน
ไอสัตว์วัดเป็นปลาเลยเหี้ย
<laughs> เราเป็นคนแน่นอนเว้ยนี่มาแล้วดูดิ นี่โอ
เฮ้ย้เหี้ยผมเก้าอี้ติดตูด
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มา
ปล่อย
เอาแล้วของกูล่ะของกูไปไหนแล้วล่ะ
กินแล้วเหรอ
ของกูยังไม่กินเลยอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
โอ้โห
ดูดินำไปหนึ่งแต้มนะฮะ
อะไรนะฮะ
ผมนำไปหนึ่งแต้มนะฮะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เว้ย
ไหนลองเทียบกันหน้าหน่อยครับ
สักพักกล้ามหนีบหน้า
วันนี้มาแก้เฝือกันนะครับดูซิว่าเราจะเป็นหมากันต่อไปหรือเปล่าอะไรวะอะไรวะ
นะฮะ มาอีกตัวแล้วฮะ
อะไรวะอะไรวะ
เอ้ดูดูดูมันดับลงไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นอะไรไหม เดี๋ยวรอชัวร์ก่อนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยมันปล่อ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 ยเฮ้ยมากลับมา
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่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 เฮ้ยมาแล้ว ตาเดโด
ไอ้
ตัวที่สองครับผม ตัวที่สอง
โอ้โห
ไม่ได้แล้วนะ Luxsafari
อะไรนะ
Luxsafari ทำไงต่อแล้วอย่างเงี้ย
ทำใจวันเนี้ย
ทำใจ
เอางี้ไหมฮะอ๋อถ้าเกิดเลี้ยงไม้มันจะดูแบบว่าเราแบบ เล่นกันเล่นเงินกันไปเอางี้คนแพ้คนสุดท้ายโดนกุ้งหนีบไหมฮะ
โอ้โหงั้นกูสู้ขาดใจเลยนะ
ดูดิ ดูดิ
ได้เลย
อ้าวอ้าว
ได้เลยได้เลยได้เลย
กุ้งหนีบใช่ไหมเอาเลย
แต่ว่าหนีบตะโปดนะ
โอ้ย ผมโดนเอ็นบาดนิ้วขาดมาแล้วแค่นี้เล็กน้อย
ได้เลยโหกูตั้งใจตกลงไปถ่ายพวกมึงแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
โจเขากินอีกแล้วเหรอ
ยังแม่ง
ใช่เหรอปล่อยไปแล้วเหรอ
เนี่ย นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสู
ลงแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย อะไรมันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้อะตอนเนี้ยกูขอสักตัวก่อนรอดกุ้งหนีบก่อนอะ กูขอสักตัวก่อนนะตอนเนี้ย
ดูกุ้งหน่อยครับดูกุ้งหน่อยครับ โอ้ยกุ้งกล้ามเดียวเขาไม่ตกกันหรอก
โอ้โห
เอาละฮะโหตายแล้ว
ใช่นะ โอ้โหเข้าใจผิดตลอด
เราเอาไงดีวะ
ผมคิดว่าเราต้องแบบ อ่อยเป็นฝูงป่ะ ทุ่นเราก็ยังสงบนิ่งอยู่นะครับ
เอาไม่เว้ยไม่เว้ยไม่โอ้โหไม่โอ้โหไม่อะไรเนี่ย
หลุดอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหปัญหาคือกุ้งกูอยู่ไหนอะ อะไรนะฮะ
มันกินเหยื่อหมดแล้วหรือเปล่าฮะ
อ๋อ
มันเลยปล่อยฮะเฮ้ยมาอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยมาตาม มาเลยครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับล้างครับล้างครับ ล้างฮะล้างฮะ โอเคครับล้างซ้ายเลยครับล้างซ้ายเลยครับ ล้างซ้ายเลยครับ โอ้โห มีน้ำหนักครับวัดครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาเหลือกูแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ท่า นี่โอ้โหเหี้ยท่าเหมือน
เฮ้ยเก่งสุด
หนุมานของขึ้นเลย ไอ้พวกเหี้ย โอ้โหโอ้โห
กุ้งกล้ามเดียวเขาไม่ตกกันครับ
เอาดิ
อ๋อนี่มาแล้วเหมือนกันโอ้ย
ไอ้สองครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ
มา มา มามามาดำลงไปไอ้หนูดำลงไปมาแล้วมาแล้วดำลงไปแล้วดำลงไปดำลงไป เอานะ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  เอาเลยเด้อ เอานะ นะ
กูเกลียดพวกมึงทั้งคู่เลย เดี๋ยวกูลงของก่อน จาระมาเทตโมตัม
เดี๋ยวเขาไม่ตกกันกูไม่มีกล้าม
อียาลากเป็นหมาเลย
เฮ้ยเน้นหนวดไม่เน้นกล้ามนะ
เอามีหนวดตัวผู้เหรอ
ตัวเมียเอง
เอาตัวผู้เนี่ยมีหนวด
ตัวผู้จะมีกล้าม
เอาเหรอ
ตัวเมียไม่มีกล้าม
เขาเรียกว่า
กุ้งไม่มีกล้าม
กุ้งนางกุ้งนาง
ออกกุ้งนาง กุ้งนางเท่านิ้วก้อยเฮ้ย
โอ้แล้วดูวางทับกูด้วยดูวางคันทับกูด้วย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ได้ไหมคิดว่าไม้นี้ได้ไหม อะไรนะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ชาชาชา เฮ้ยอยู่วัดเลย เฮียใส่ยกใส่ยก เฮ้ย นี่ท่าเขานี่ นี่ นี่นี่เล่นกุ้งเล่นกุ้งเล่นกุ้ง กล้ามเดียวเขาไม่ตกกันหรอก โอ้โห กล้ามเดียวเขาไม่ตกกันหรอกไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ ของกูล่ะ ของกูอยู่ไหนอะ
ช้างกูอยู่ไหน
เปลี่ยนคันไหมฮะ
กุ้งกูอยู่ไหนกุ้งกูอยู่ไหน เฮ้ยมันเกี่ยววะไม่เกี่ยวหรอก
เอา มาครับ แล้วไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ฮะ ฮะ
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
มาจริงปะเนี่ย
ฮะทำไมนะพี่
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยจับปั๊บไปแล้วเนี่ย กูเอาแล้วเนี่ย
ต้องใจเย็นๆเข้าไว้
เฮ้ยโอ้ ใจมึงขี้ปะติ๋ว
เอามา ติดแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยไปมาไอ้สัตว์
พี่บอกกี่ตัวนะสาม
มัน
ตัวที่ห้า
ห้าแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันห้าตัว
เราเพิ่งสองเองนะ
กูยังไม่ตอดเลยอะคิดดูดิ
ผมมือขึ้นจริงๆวันนี้
เออ
เฮ้ยพี่โจใช่ป่ะใช่ป่ะพี่โจ
เป็นนิมิตหมายอันดีไม่ใช่ไม่ใช่รอก่อนรอก่อน เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับกับชีวิตนะครับ ตกกุ้งแล้วทีนี้
ดูดิ แล้วก็ต้องให้กุ้งหนีบอย่างเงี้ย
นี่ งั้นกูว่าเดี๋ยวมึงเอากุ้งหนีบนิ้วกูเลยนะ วันนี้ไม่ต้องรอ
เฮ้ยมา มีต่อนะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ อ้าว ใช่เหรอ
ใช่มาแล้ว ลงไป
ใช่ป่ะ
รอ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วโอ้โห
มาแล้วกลับแล้ว
อ้าว เดินทางกลับ
โอ้ย
มา
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
ไอ้ ฮู โอ้เซฮู
มันไส้สัตว์
โอเซฮู
รุดไส้เหี้ยรุดซะรุดซะ
อุ้ยเกี่ยวแค่นี้เองอ่ะ
ไหน
เนี่ยเกี่ยวแค่ปลายอ่ะเอ้ยโอ้โห
โอ้โห
อุเซฮูปะ
ดูนี่นะครับกุ้ง
ดูดิ
อะไรนะครับอุเซฮุปะใช่ไหมครับ
อุเซฮูปะ
เดี๋ยวรอเอสคาแฮเบิร์ก่อนนะครับ
เฮ้ย
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าดีมากครับ
อ่ะหนีบเลยดีกว่า
หนีบหูเลยเหี้ย มาแล้ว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 มาเลยมาเลย เอาเลยเอาเลยโอ้โห เอากุ้งมาหนีบมือกูเลย
โอ้ยหนีบกล้ามหนีบกล้าม
เอากุ้งมาหนีบมือกูเลย
โอ้หนีบกล้ามหนีบกล้ามหนีบกล้าม
เฮ้ยเกี่ยวกล้ามเขาส่งไปช้อนเขาส่งไปช้อน
ไม่ต้อง
นี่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 
แน่นอน
นี่
โอ้
แสดงว่าลายเราไม่แม่นเราต้องแบบหาลายใหม่
เฮ้ย
นี่ช่วยทุกทางอะนะ
จริงเหรอ
เออช่วยทุกทางแล้วจริงๆ
ช่วยไม่ต้องพูดได้ไหม
ผมว่าเอากล้องให้พี่โอดีกว่าเป็นเคล็ดไง
อ๋อเหรอ
เอากล้องไปวางทางนู้นไง
อ๋อกุ้งมันไม่รู้อ๋อพอเห็นกูจับเสร็จปั๊บเฮ้ยไปกินคันนี้ดีกว่า
เอ
นี่ใช่ไหม
อ พี่ต้องวางอยู่ในช่องพี่โอ เอากล้องไปวาง
กุ้งมันน่าจะชอบกล้องมาเดี๋ยวถ่ายเองก็ได้มา อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดโอ้หลุดหลุดว่า
กูสะใจหมดอะตอนนี้ใครกุ้งหลุดอะกูสะใจหมดอะ
เอาแล้วเอา
เฮ้ย โอ้ อะไรครับเนี่ย
ตายแล้ว Luxsafari Channel และแล้วตอนนี้ เรียบร้อย
รายงานผลก่อนรายงานผลของคุณก่อน
มาเรามาดูดีกว่าว่ากุ้งเราได้กันกี่ตัว มาดูผลกันดีกว่าว่า
เรามาเช็คยอดนะครับ
เราได้เท่าไหร่
ว่า คนที่ได้น้อยที่สุดนะครับจะโดนหนีบนิ้วนะครับซึ่งของผม3นะครับ
ไหน
ของโอ
7 ตัว
7ตัวของไมตรีเท่าไหร่ ของไมตรีไม่มีเลยนะครับ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าอันนั้นของผมหรือเปล่าไหนไหนพี่อ๋อ
นิดเดียวเอง
เฮ้ยตัวไม่มีกล้ามไม่นับเปล่า
โอ้โหได้นะได้นะ
<laughs>
ตามกติกาเอามาหนีบกูเลย
เอามา
หนีบกูเลย
มาตามกติกาคนแพ้ต้องโดนทำโทษนะ
กูไม่น่าชวนมึงมาเลยวันนี้ไอ้เหี้ยคอนเทนต์กูดีๆอยู่แล้วดีๆนะกูต้องไปคอนเสิร์ตวันที่13นะ
โอเค
กูมีคอนเสิร์ตนะ
ได้
เอาข้างนี้เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีอันเล็กกว่านี้ไหม
โอ้โหมันเลอะ เอานิ้วก้อยก็ได้นิ้วก้อย
อุ้ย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 
อุ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยทำใจไม่ได้ไอ้สัตว์
เอาละพร้อมยัง เอาละ 1 2
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูมันดิ
โอ้
ดูมันดิโอ้ยดูมันดิ
ย
อันเนี้ยโอ้เหี้ยมึงจะขยับเยอะสิไอ้สัตว์
ไม่ได้ขยับ
มึงยังไม่ช่วยกูดึงอีกดึงข้างบนสิ
เอา เออมือไม่ว่างมือไม่ว่าง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้ย
ดึงออก
ไอ้เหี้ย สัตว์
ใครที่แพ้นะ
ไม่มี โอ้โห มาเป็นเส้นมาเป็นเส้น
โอ้ เฮ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะเบาๆนะ
จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้แรงมากแต่ว่า เวลาโดนกุ้งหนีบอย่าดึงออกนะเพราะว่าตัว
ใช่ เพราะมันมีจะงอย
ความคมมันอยู่ที่จะงอยนะครับ
อ่าอ่ะโอเค
ครับวันนี้ก็ เรียกได้ว่าเรามาแก้เฝือกันแล้ววันนี้ผมก็เป็นคนพ่ายแพ้ซะทุกอย่าง วันนี้ชายเซ็งมาก
เฮ้ย
เอาไหมคุณหาไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยได้เว้ย
เย้
<laughs> ไม่แห้วครับ
เฮ้ยนี่ตีไข่แตกตีไข่แตก
ก็คือกินนก
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เรียกได้ว่าแบบแย่
อา
แย่ยั่บ
อันนี้เป็นทริปปลาช่อนนะ ที่เห็นอยู่นี่คือ
ที่ปลาช่อนนะครับ
EP ที่ปลาช่อนนะครับ
แล้วก็มาจบที่
บุฟเฟ่ปลาช่อนครับ
บุฟเฟ่ปลาช่อนมาได้บุฟเฟ่ที่บ่อตกกุ้งนะครับ
บ่อตกกุ้งตอง5นะครับหน้าบีหน้าดรีมเวิลด์
ครับ ใช่สำหรับใครนะครับที่อยากให้เราไปเล่นด้วยนะครับไปตกปลาด้วยไปเล่นสนุกอะไรหลายๆอย่างสามารถเม้นแล้วก็ส่งข้อความส่งอีเมลอะไรมาทางช่องทางติดต่อเราก็ได้
ส่งมาเลยคิดว่าติดต่อเราได้ยังไงส่งมาเลย
ใครอยากให้พี่โอไม่ต้องมาออกอีกนะครับกดโหวตให้ด้วยนะครับ
ได้ทุกช่อง
ทำไมของคุณกันนะเฮ้ยกุ้งดินดินตับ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 
เฮ้ยเฮ้ย แข็งแรงเหรอฮะรู้จักขาตะไคร้ใบมะกรูดหรือเปล่า นะครับอ่ะยังไงวันนี้เท่านี้ก่อนนะฮะรอชมกัน EP หน้ากับ Luxsafari วันนี้สวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตีไข่แตกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยที่เรียกฟุกของจริง